มาเล่นเกมกันเถอะ เล่นเป็น mage หรือ carry ดีนะ fighter กับแทงก์ก็ดี แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดทีมต้องมี support เป็นอลิส ทำไมนะเหรอ มาดูกัน เรื่องที่ 1 skill ถ้าติดตัวก้าวพริบตา เมื่อใช้ skill จะทำให้วิ่งเร็วขึ้น ท่าที่ 1 ส้มหยุด ปาพลังทำให้ศัตรูติด stun ท่าที่ 2 โล่ไว เมื่อกดใช้จะสร้างโล่ให้ตัวเองและเพื่อน และวิ่งเร็วขึ้น ท่า ulti สนามเด็กเล่น เสกพื้นที่ที่จะทำให้ศัตรูติด slow และเป็นใบ้ เปิดโอกาสให้เพื่อนฝั่งเราเล่นสนุกได้ตามใจ เรื่องที่ 2 step การเล่น อลิสเป็นตำแหน่ง support แล้วมันเล่นยังไงนะหรอ ก็คอยช่วยเพื่อนไง คอยก่อกวนศัตรู สร้างโอกาสให้เพื่อนเก็บ kill และความลับข้อแรกอลิสเป็นแท้งยืนนำอยู่ข้างหน้าปา skill ก่อกวน เลือดที่มีมากกว่า mage และ carry ทั่วไป ยืนรับ damage ข้างหน้าให้เพื่อนได้สบาย ไม่ต้องกลัว ลุยเลยคุณแวน เลือดเยอะแถมยังมีท่าสองกดเพิ่มโล่ได้ด้วยนะ ความลับที่ 2 อลิสเป็น carry ปา stun ใส่ศัตรูแล้วยิงไปรัวๆ ยิงไกลใช้เก็บ kill ได้นะ ความลับข้อที่ 3 อลิสเป็น mage ก็ได้ ถ้า ulti นอกจากทำให้ศัตรูเป็นใบ้และติด slow แล้ว ยังสร้าง damage เวทให้กับศัตรูที่เข้ามาโดนทุกตัวด้วยนะ ยืนรับ damage เป็นแท้งโจมตีรัวๆแบบ carry และสร้าง damage เป็นวงกว้างแบบ mage เลย แล้วสรุปอลิสเป็นตำแหน่งอะไรกันแน่เนี่ย ขอให้คำนิยามว่าตำแหน่งอลิสก็แล้วกัน <laughs> เริ่มจากเป็นแท้งพาเพื่อนบุก ไปลุยกันเลยพวกเรา เป็น mage วาง skill ลงไป แล้วก็เป็น carry ยิงรัวๆ โอ้โห นี่แหละอลิส เรื่องที่ 3 การออก item ชิ้นแรก Force Cleansing มาพร้อม skill กดใช้ ล้างสถานะ เสริมป้องกันสถานะ และ heal เลือด รองเท้าลดเวลาสถานะผิดปกติ ขวานเสริมอึด โจมตีลดความเร็วศัตรู และเพิ่มความเร็วให้ตัวเอง เกราะอัศวิน ใครตีเข้ามาก็หนืด เกราะเขียว ฟื้นฟูเลือด ช่วงท้ายเกมขี้เกียจกลับบ้านแล้ว งั้นขอฟื้นฟูเลือดอีกชิ้นแล้วกัน เรื่องที่ 4 พลังแฝง ถ้าอยากจะเป็น mage หรือ carry ก็ต้องใช้สายเหลือง เอาให้โจมตีครั้งแรกแรงเป็นพิเศษ สีฟ้ากดฮิวเลือดได้ในทันที สำหรับ rune ใช้เซตแทงมาตรฐานเลย Golden Body Protect Prowess เรื่องที่ 5 ข้อควรระวัง สำหรับตัวอลิสไม่ต้องระวังอะไรนะ คอยระวังเพื่อนดีกว่า มอง minimap ไว้ตลอด ใครๆก็ต้องการให้อลิสช่วย มาแล้วจ้า มีแท้งแล้ว งั้นฉันจะเล่นเป็น carry ยิงไปรัวๆ เรียบร้อย พวกเด็กๆมาออกันแล้ว งั้นฉันจะเปิดสนามเด็กเล่นให้ เสริมโล่ให้แล้ว ลุยเลยพวกเรา มีอะไรใส่ให้หมด ยิงไปรัวๆ ยืนบวกกันไปยาวๆ ศัตรูเข้ามา เดี๋ยวจะเสริมโล่ให้ ไล่ฆ่ามัน อย่าให้เหลือ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เผลอแป๊บเดียว เก็บหมดทีม ดูเลือดของอลิสกับคุณวัวสิ พอๆกันเลย ก็บอกแล้วว่าอลิสเป็นแท้ง ยืนรับ damage ได้สบายอยู่แล้ว แถมมีคุณวัวเป็นกำแพงชั้นที่ 1 มีอลิสเป็นกำแพงชั้นที่ 2 ใครก็เจาะเข้ามาไม่ได้หรอกนะ ดูเลือดดีๆนะ สีเขียว กลับมาเต็ม โกงไหม <laughs> เอาล่ะ ได้เวลาปิดเกมแล้ว เราจะทำลายป้อมให้หมด ระเบิดป้อมพร้อมเคลียร์ creep โอเค เหลืออีกแค่หนึ่งป้อม ถ้าทีมไม่มีแท้งอลิสจะเป็นแท้งให้เอง แต่ถ้าคุณวัวเป็นแท้งแล้ว ฉันก็จะเป็น mage ให้ กดโจมตีธรรมดาไปรัวๆ มาทางนี้ อุ๊ยทำอะไร เลือดกลับมาเต็ม ด่าหน้ากันเข้ามา รนหาที่ตายกันชัดๆ ระเบิดบ้านมันเลย ถ้าเลือกเล่นแท้งจะได้ความอึดถึกทน อยากโจมตีไกล คงต้องเลือกเล่น mage กับ carry แต่ถ้าอยากได้3ตำแหน่งนี้รวมกัน ก็ต้องเล่นตำแหน่งอลิส <laughs> ทำไมถึงโหดขนาดนี้ อ้าว นี่ไม่รู้เหรอ ความลับก็คืออลิสเป็นร่างอวตารของ GM ยังไงล่ะ อยากให้สอนเล่นตัวไหนอีกก็บอกนะ อลิสรู้จักทุกตัวอยู่แล้ว เล่นเกมให้สนุกนะ บ๊ายบาย <laughs>